สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านสันกอง โรงเรียนสะอาดบรรยากาศร่มรื่น สภาพแวดล้อมปลอดภัย เอาใจใส่สุขภาพของผู้เรียน โรงเรียนบ้านสันกอง ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า บ้านสันกอง ตำบลแม่ไร่ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สามร้อย คน มีข้าราชการครูจำนวน สิบห้า คน มีนางพันธิพาสร้างช้าง เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยมีอัตลักษณ์ของนักเรียนคือ จิตแจ่มใสใจอาสา Cheerful and Service Mind และเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ สถานศึกษาแห่งการเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับเด็กที่มีอายุช่วง สามถึงสิบแปด ปี นับว่ามีความสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ และเนื่องจากเด็กต้องใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนวันละประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน โรงเรียนจึงมีส่วนสำคัญในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็ก เป็นแหล่งจัดการเรียนรู้ที่สำคัญ และมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องจัดกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย เพื่อให้ทั้งบุคลากรทุกคน นักเรียนทุกคน ได้เกิดความตระหนักด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้เกิดขึ้นภายในสถานศึกษา รวมทั้งพัฒนาเป็นต้นแบบ การดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โรงเรียนบ้านสันกอง ได้มีการดำเนินการตามมาตรการข้อกำหนดกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ หนึ่ง มีบอร์ดหรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษาที่ชัดเจน สอง มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการในสถานศึกษาที่ชัดเจน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย หนึ่ง มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจน สอง มีแผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน สาม มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน สี่ มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน ห้า มีกฎระเบียบหรือคู่มือแนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม หก บุคลากรทุกระดับ เช่น อาจารย์ ผู้บริหาร ลูกจ้าง ได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแผนงานที่กำหนด เจ็ด มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่บุคลากรในสถานศึกษา แปด มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ เก้า มีการดูแล สำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข สิบ มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือ เซฟการ์ด ในสถานศึกษาอย่างครบถ้วน และมีประสิทธิภาพ เช่น ฝาครอบใบมีด เครื่องตัดหญ้า ฝาครอบใบเลื่อย ฝาครอบสายพาน สิบเอ็ด มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ สิบสอง มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ถังดับเพลิง เป็นต้น รวมทั้งการตรวจสอบและบำรุงรักษาที่ชัดเจน สิบสาม มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน สิบสี่ มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา สิบห้า มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี สิบหก มีการฝึกซ้อมตามข้อ สิบห้า โดยใช้หน่วยงานที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ฝึกสอน สิบเจ็ด มีห้องพยาบาล และอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษาพร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน สิบแปด มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคอันเนื่องจากการทำงานในสถานศึกษา สิบเก้า มีห้องส้วมที่ถ่ายอุจจาระและที่ถ่ายปัสสาวะและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนแยกชายหญิงที่เพียงพอ ยี่สิบ มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดที่ล้างหน้าที่ถูกสุขลักษณะและพอเพียงเพื่อให้บุคลากรได้ใช้ก่อนรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่ม ยี่สิบเอ็ด มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ เช่น ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ ระดับความดังของเสียงเป็นต้น ยี่สิบสอง มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา ยี่สิบสาม มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย ยี่สิบสี่ มีการรับฟังความคิดเห็น หรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครู นักเรียน และมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข ยี่สิบห้า มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษาและการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม ยี่สิบหก มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสม ยี่สิบเจ็ด มีหนังสือ ตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้าและการเรียนรู้ของบุคลากร ยี่สิบแปด มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก การดูแลยานพาหนะรับส่งนักเรียน ใบอนุญาตขับรถเป็นต้น สำหรับนักเรียนในสถานศึกษา ยี่สิบเก้า มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา และ สามสิบ มีนักเรียนจัดตั้งชมรมและคณะกรรมการดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสันกองขอขอบพระคุณค่ะ